เรามาที่โลตัส เขาเรียกโลตัสอะไรเนี่ย
เอ็กเพ
เอ็กเพรสจริงเหรอ ไม่ใช่มันเปลี่ยนชื่อแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงเอ็ก
โกเฟส
เอ็กเออใช่
เป็น โลตัสใหม่ที่เพิ่งมาตั้ง ใกล้ๆกับ สี่แยก วงเวียนต้นมันปลานะครับ
โกเฟส แก้ก่อน โกเฟส
ก็ ขุนหาญเมืองแห่งการพัฒนาครับ
จะมีเซเว่นขึ้นตรงนี้อีกจะมีเซเว่นอันที่ห้าบอกอันที่สี่
เราจะมีเซเว่นอีก เออ
หนึ่งสอง
ทำไมโอ้
อันที่ห้าแหม
สุดยอดนี่เลยครับ เยี่ยม
น่ากิน
มาเอามาเรียนจะทำที่ป่า
เราไม่มีอันนี้เดี๋ยว
เช็ดเบาเช็ดเบา
เราไม่มีอะไรเดี๋ยวเขาเรียก ไม่ใช่ไมโครเวฟ
เอ้า
เอ้าใช่
เรามีหม้ออบลมร้อนแล้วก็เราก็มีหม้อทอดไร้น้ำมันนะพ่อ
ใช่
เรามีตั้งสองสามหม้อเด้
อันนี้หาวนะครับอาปากกว้างหาว
นั่นไงนำไปทอดใน น้ำมันมันบอกให้ไปทอดในน้ำมันลงมา
เราชอบทำนะ
แล้วก็ช่วงเย็นที่นี่ก็คือแหล่งท่องเที่ยวนะครับ นี่กุ้งกุ้งกุ้ง นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมืองขุนหาญนะครับ อากาศเย็นเหมือนที่อยู่ภูกระดึงด้วย
เอาหัวไปเนี่ย
ฮะ
เอาหัวเข้าไปเนี่ย อะไรอย่างนั้นแหละ
โอ้เย็นดีโอ้โหสุดยอดเดี๋ยวเอาดูใหม่อีกรอบนี้
จ้า
โอ้พอแล้วครับไปแล้วครับขอบคุณครับ